ก็รวมแล้ว 58,000 บาท ไปค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปทานร้านอาหารที่ได้มิชลิน 3 ดาวในอเมริกากันค่ะ พอมีโอกาสได้มาอเมริกาทั้งทีก็จองล่วงหน้ามาก่อน 2 เดือนเลยค่ะ ร้านชื่อ Le Bernardin ร้านนี้อย่าเสี่ยง walk in เข้ามานะคะ คือจองล่วงหน้ามาก่อนก็ดีค่ะ แล้วร้านนี้เนี่ยไม่ว่าจะจัดอันดับอะไรเนี่ยจะอยู่ในอันดับตลอด คือร้านนี้เขามี dress code ใช่ไหมแล้วก็เราไปอยู่อเมริกาเดือนหนึ่งเราไม่ได้เอารองเท้าไปก็เลยต้องไปซื้อสดๆกันเลย เป็นร้านที่ได้มิชลิน 3 ดาวได้รางวัลตั้งเยอะแต่ไม่มีป้ายเลยค่ะ ร้านเนี้ยจะมีรอบอาหารกลางวันกับอาหารเย็น เราไปทานรอบอาหารกลางวันก็จะมีให้เลือก 2 ราคา ก็มี 3 คอร์สจะ 120 ดอลลาร์ต่อคน นี่ยังไม่รวม pairing นะ แล้วก็จะมีแบบ 8 คอร์ส แน่นอนว่าเรามาทานค่ะ ต้องเลือก 8 คอร์สอยู่แล้วค่ะ ราคาคนละ 298 ดอลลาร์ยังไม่รวม VAT นะคะ เราว่าที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ มาเสิร์ฟออเดิร์ฟแล้วค่ะ ปรุงแซลมอนเป็นแบบของว่างของฝรั่งเศสนะคะ อร่อยมากตั้งแต่ออเดิร์ฟเลย อร่อยมากๆ มาเริ่มคอร์สแรกกันเลยค่ะ เป็นเนื้อทูน่าอัดแน่น top ด้วยไข่หอยเม่น น้ำเกรวี่ที่ราดมีความเค็มเปรี้ยวหวานเข้ากันได้ลงตัวมากค่ะ อร่อยมาก น้ำตาจีไหล ระหว่างคอร์สอาหารเนี่ยจะมีคนมาเสิร์ฟขนมปังให้ตลอดนะคะ เราสามารถเติมได้ตลอดค่ะ มาแล้วค่ะคอร์สที่ 2 scallop คาเวียร์ก็คือหอยเชลล์ top ด้วยคาเวียร์ค่ะ ราดซอส marinara อะไรฟังไม่ทันนะคะว่าซอสอะไรเขาสำเนียงฝรั่งเศสมาก ซอสมีความเข้มข้นมันเข้ากับความเค็มของคาเวียร์แล้วก็ความหวานของหอยเชลล์อร่อยสิคะ เก็บโต๊ะเก่งมากค่ะ เก็บทุกคอร์สกวาดทุกคอร์ส
It with sabayon and verjus sauce.
เมื่อกี้คือชื่อซอสค่ะ ฟังกันเองนะไม่ย้อนแล้วนะ เนื้อ lobster หลายชิ้นแน่นมากๆ อร่อยมากๆ กรุบกรอบกรุบกรอบอะไรก่อนดูคลิปไปแล้วมันอินค่ะ อร่อยมาก กุ้งอีกจานค่ะ เป็นกุ้งลังกุสติน มีเนื้อหวานแน่นลักษณะคล้ายๆ lobster นะคะ โรยด้วย corn salad ราดซอส balsamic กับครีมซอสทรัฟเฟิลค่ะ หอมมาก คอร์สที่ 5 ค่ะ ปลา Dover sole search ตัวน้องจะคล้ายๆปลาลิ้นหมากับปลาตาเดียวแต่ไม่ใช่นะคะ Dover sole แท้เนี่ยจะมีเฉพาะในน่านน้ำของยุโรป ปลาจะรสชาติหวานมากค่ะ ราดซอส cherry wine ปลา halibut ค่ะมาชิ้นใหญ่ๆ ราดซอส bouchon เป็นซอสของฝรั่งเศสที่มีฐานของไวน์แดง เราเป็นคนไม่ค่อยทานปลาแต่ทานปลาทั้งสองคอร์สหมดเลยค่ะ มาถึงของหวานแล้วนะคะ เป็น rhubarb กับพิสตาชิโอนะคะ ดีมากไม่หวานจนเลี่ยนทำมารสชาติที่กินไม่เบื่อหมดเกลี้ยงทุกจานค่ะ เรารู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้าน fine dining ร้านแรกนะคะ ที่ไม่มีลูกเล่นในการเสิร์ฟเลย
Thank you so much.
แน่นอนค่ะ ตบท้ายด้วย petit four ค่ะ แต่หวานไปหน่อยค่ะ เป็นอย่างเดียวที่ทานเหลือ จากนี้ไปก็เป็นการนั่งคำนวณคิด VAT กันนะคะ ก็คือที่นี่เราต้องมาบวก VAT เองนะคะ ว่าจะให้เขากี่เปอร์เซ็นต์ ยอดรวมมันทั้งหมด 48,000 บาท เราก็ให้ทิปมาตรฐานค่ะ ก็คือ 20%ก็จ่ายไปอีก 10,000 บาท ก็รวมแล้ว 58,000 บาท ตกคนละ 14,000 บาทค่ะ